สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูและลัคนาธนูสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวดวงใหญ่นะครับ ทั้งหมดโคจร ซึ่งจะได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวราหู ดาวเสาร์ และดาวมฤตยูนะครับ โคจร เข้าที่ในตำแหน่งของมัน ก็ดาวมฤตยูดวงสุดท้าย เจ็ด เดือน เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็คือกรกฎาคมนี้เนาะ ทุกอย่างก็จะทำมุมต่างๆกับคนราศีธนู เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง ทีนี้จุดกำเนิดของเรานะครับ ตนุราศีธนูสีแดง เป็นจุดกำเนิดของเราอยู่ตรงนี้เนาะ เรามาดูดาวต่างๆที่โคจรเขาเรียกอะไร ระยะเวลาเนาะ ระยะเวลาในหนึ่งราศีเนี่ยนะครับ ใช้เวลาเดินทางกี่วันกี่เดือนกี่ปีเนาะ ซึ่งเป็นดาวรายปีแหละนะครับ เริ่มต้นที่ดาวพฤหัสบดีนะครับ แบ่งปีก็คือ หนึ่งปีต่อหนึ่งราศี ดาวราหูใช้เวลาปีครึ่งต่อหนึ่งราศี ดาวเสาร์ใช้เวลาสองปีครึ่งต่อหนึ่งราศี และดาวมฤตยูใช้เวลาเจ็ดปีต่อหนึ่งราศีนะครับ นานมากๆเลย ซึ่งจะย้ายวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนี้แล้วเนาะ สำหรับที่ผมอัดคลิปอยู่นี้อีกประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็จะย้ายแล้ว แต่ยังไม่ย้ายเนาะ ก็เดี๋ยวบอกล่วงหน้าสำหรับที่มันย้ายปุ๊บแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนาะ เรามาดูกันเลย มาดูดวงดาวสถิตก่อน เริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์ขณะนี้โคจรอยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นของดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินกระดุมพระนั่นเองนะครับ ซึ่งมาจากเรือนกระดุมพระเองก็คือเกษตร เขาอยู่แล้วประมาณหนึ่งปีครึ่งหรืออีกหนึ่งปีเต็มโดยประมาณนะครับ ซึ่งตอนขณะนี้นะครับเขาโคจรถอยหลังด้วยเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณเก้ามิถุนาจนถึงประมาณหกตุลาคมโดยประมาณ ก็คือพูดง่ายๆว่าสี่เดือนนะครับที่จะถอยหลัง จะมีความหมายคำว่าล่าช้าวงเล็บยาวนาน อันนี้ต้องระมัดระวังของความทำอะไรแล้วเนี่ยการเงินจะล่าช้าติดขัด ต้องระมัดระวังต้องพยายามจัดสรรเมเนจมันให้ได้นะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเกษตร เป็นดาวประจำตัวนะครับ ตนุเดินก็หาพันธุนะครับ ก็ได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นของเราเนาะ ส่งอิทธิพลให้กับตัวเราเนี่ยดีในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆ แล้วอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งคนราศีธนูอ่ะมีดาวประจำตัวเป็นดาวดวงเดียวกัน คือดาวพฤหัสบดีกับคนราศีมีนนะ แต่ว่าคุณเนี่ยโชคดีกว่าคนราศีมีน เพราะเนื่องจากว่า มันไปมั่นคงในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าคือคนราศีมีนจะได้จากตัว แต่ของคุณจะได้ จากความมั่นคง หมายความว่าตัวเราต้องทำก่อนทั้งคู่นะครับ ตัวเราต้องทำก่อนแล้วถึงจะได้ความมั่นคง เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อไป เอ่อหนึ่งปีเนี่ย เอ่อแปดเมษายนหกห้านี้นับไปนะครับ ก็ประมาณถึงกลางปีหน้าเป็นปีทองเนาะ ก็พูดง่ายๆว่าในหนึ่งปีนี้ ก็ดีในรอบสิบสองปีนั่นเองนะครับ ทีนี้ดาวราหูนะครับ ใช้เวลาปีครึ่ง ต่อหนึ่งราศี เพิ่งย้ายมาวันที่ สามสิบ มีนาคม หกห้า นี้นะครับ ก็นับไปปีครึ่ง ก็ประมาณนู่น หกเจ็ด นู่นน่ะนะครับ กลางปี ซึ่งอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ มาจากเรือนสหชา สหชาปุตตะ ก็ถือว่ามีดีมีเสียนะครับ อย่าอธิบายอีกครั้งหนึ่งเนาะ และตำแหน่งเทวีโชคแปลว่าได้ดีจากเพศตรงข้ามนะครับ ก็พยายามปฏิสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามให้มาก แต่ ในดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนบางคนเนี่ยไม่ถูกกับเพศตรงข้ามก็มี คนบางคนถูกกับเพศตรงข้ามก็มี แปลว่าให้คุณให้ประโยชน์เนาะ แต่คนบางคนไม่ได้ให้คุณไม่ให้ประโยชน์ครับ เขายิ่งมาทำร้ายเรา ก็ต้องดูแยกแยะกันไปในดวงชะตาของแต่ละคนต่างกันนะครับ ทีนี้ ดาวราหูในเรือนปุตตะเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ จากความที่เราแบบ กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ซึ่งจะอยู่หนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้ไปก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ แต่มันจะเป็นการผัดต่อทุกคนนะครับ สิบสอง ราศีจะผัดต่อกันของดาวมฤตยูที่เข้ามา หกเจ็ด ปีเนี่ย ผันผวนเรื่องนั้นๆ ของคนธนูเนี่ยจะผันผวนเรื่องปุตตะก็คือ เอ่อ ความอยากได้ใครมีการลงทุนบุตรหลานบริวารนะครับ เข้าๆออกๆ อยู่ไม่ อยู่ไม่เป็นสุข อืม ทีนี้ มันอยู่ไม่เป็นสุขจริงๆนะ เพราะว่าเนื่องจากปุตตะหมายถึงภาวะอารมณ์นะครับ พอดาวมฤตยูออกปุ๊บเหมือนจะดี แต่ดาวราหูเดินเข้ามาแทนนะครับ ผัดไม้ช่วงต่อกัน เหมือนวิ่งกีฬาเลย ดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าก็ต้องระมัดระวังต่อ แต่ว่ามันมาจากเนสาชะถือว่าดี สำหรับคุณถือว่าดีไม่ได้เสียเพราะมาจากเรือนที่ดีถามว่าเสียไหมมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มันเป็นดาวบาปประเคราะห์เนาะ ยังไงก็ให้ผลที่ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ดีเนาะ แล้วแต่คน ทีนี้จุดสุดท้ายดาวมฤตยูย้ายวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด เจ็ด ปีนะครับ เข้าเรือนอริอีกต่างหาก มันจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ ว่า มันจะสร้างอะไรขึ้นมาให้เราบ้าง ไอ้มฤตยูเนี่ย ดาว มฤตยูเนี่ยมีดีมีเสียคุณไม่ต้องตกใจนะครับเนื่องจากว่าคือถ้าคุณไปฟังที่อื่นมาบอกว่าร้าย คุณไม่ต้องตกใจมากหรอกเพราะว่าเนื่องจากว่า มันร้ายจริงแต่มันก็มีเรื่องดีแต่คุณนะต้องเข้าใจก่อนว่าดาวมฤตยูให้ผลยังไงแล้วต้องแก้ไขอย่างไรคุณถึงจะรอดเข้าใจไหมครับไม่งั้นคุณจะเสียตามที่เขาพูดนั่นแหละอืมดังนั้นเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ย มันมีทั้งดีและเสียหมายความว่าพลิกผันนะครับเป็นดาวพลิกผันเป็นดาวเปลี่ยนแปลงคือพูดง่ายๆว่าอยู่นิ่งไม่ได้ถ้าอยู่นิ่งมันจะเสียหายแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะดีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะในในช่วง อธิบายดาวทีนี้เรือนอริเนี่ย ดาวมฤตยูไม่มีเรือนใช่ไหมครับไม่มีเจ้าเรือนดังนั้นจะไม่มีการกระทบดาวแต่ว่า มันจะกระทบกับดาวที่เป็นรายเดือนก็ฟังคำพยากรณ์ในรายเดือนเอานะครับแต่ว่าดาวมฤตยูในเรือนอริก็พลิกผันให้เกิดปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้น มากมายในชีวิตนี้อีกเจ็ดปียาวไปเลยนะครับต้องระวังคือให้ความสำคัญและก็ใส่ใจให้มากๆสำหรับคนราศีธนูลัคนาธนูเป็นช่วงที่มันเหมือนกับ กรรมเก่าเราจะมาเล่นงานเราละนะครับเราต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเรื่องใน ถ้าพูดในเรื่องของจิตวิญญาณก็หมายถึงกรรมเก่าแต่ตามจริงอ่ะมันหมายถึงการพลิกผันครับที่เกิดจากน้ำมือเราเองนั่นแหละดังนั้นเนี่ยต้องตั้งสติเตรียมรับกับมันให้ได้ ดาวที่เป็นดาวแห่งการที่จะเอาตัวรอดและสติ และการวางแผนล่วงหน้าก็คือดาวพุธจำไว้ว่าต้องมีสติและวางแผนล่วงหน้าคุณจะแก้ได้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์ในเรือนการเงินกันเลยครับ อ่า มันมีทั้งดีและเสียเพราะเป็นดาวบาปประเคราะห์อย่างที่บอกไปว่า ดีสุดก็ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นประธานแห่งบาปประเคราะห์ด้วยดาวเสาร์แปลว่าความ เหนื่อยหนักแบกภาระนะครับพออยู่เดินการเงินก็เหนื่อยหนักแบกภาระเรื่องการเงินอืมแต่ข้อดีมีไหมมี ดาวเสาร์ให้ดีคือเรื่องของความมั่นคง ความ ถาวรดังนั้นมั่นคงและถาวรคือความแบบมั่งมีอ่ะอ่า ถ้าถ้าใครเก็บเป็นนะครับคือดาวเสาร์แปลว่าสะสมจำไว้ว่าดาวเสาร์แปลว่าสะสม ค่อยๆสะสมไปเรื่อยเพราะมันช้าไงสนิเทพในทางฮินดูสนิแปลว่าช้าดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์จึงเดินช้า ทำให้ทุกอย่างอ่ะล่าช้าไปหมดโดยเฉพาะ ตอนเนี้ยดาวเสาร์กำลังถอยด้วยเรือนการเงินล่าช้าวงเล็บยาวนานดังนั้นการเงินการทองของเราจะติดขัดวุ่นวายไปหมด เงินหมุนไม่ทันคือพูดง่ายๆว่าใครยืมเงินไปยังไม่ได้คืนครับช่วงนี้ไม่ต้องถามหาเลยเนาะแต่ถามว่าจะคืนเมื่อไหร่นั้นก็ว่ากันอีกทีไปดูในดวงเอาทีนี้ดาวเสาร์มันยังหมายถึง ความเหนื่อยหนักแบกภาระ เรื่องการเงินด้วยอย่างเช่นเป็นหนี้เป็นสิน ดาวเสาร์เนี่ยมันบอกเลยว่าจุดโทษทุกข์ใช่ไหมครับทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์หนีไม่พ้นครับต่อให้ดีเป็นเกษตรอย่างนั้นเดือนการเงินมาจากเดือนการเงินก็ตามมันก็ยังต้องเป็นอย่างนั้นและมันยังหมายถึงเหนื่อยอาเครียดวิตกกังวลเรื่องการเงินด้วย ต่อให้คุณมีอยู่ในกระเป๋าอะครับคุณก็ยังเครียดเลยคุณก็ยังทุกข์เลย ไอ้ดาวเสาร์ตัวนี้มันขี้ระแวง มันหวาดระแวงไปหมดดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่า กลัวจนคุณจะกลัวจนคุณจะอยากทำทุกอย่างเพื่อให้มันมีเพราะตอนนี้ดาวอังคารก็เสิร์ชด้วยคือดาวคือมันจะมีผลต่อเนื่องกันนะครับว่าถ้าดาวอังคารเนี่ย เขาโคจรเสิร์ชหรือโคจรไวเนี่ย มันจะทำทุกวิถีทาง อ่ามันจะขยันครับมันจะอยู่ไม่นิ่งมันจะไม่เอื่อยมันจะไม่เฉื่อยเลยนะครับแต่อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวดาวอังคารถอยเมื่อไหร่นะโอ้โหอืด แบบยังกับบัวเคี้ยวเอื้องนะครับก็คือแบบนานเลยครับ คือแบบ เบื่อเหนื่อยหนักเซ็งกระตายทำอะไรไม่ถูกเดี๋ยวเกิดขึ้นแน่ในอนาคตเพราะดาวดาวอังคารเนี่ยเวลาเขาเดินไวเนี่ยเขาจะเดินไวหลายราศีเลยครับเดินต่อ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 กันไปเรื่อยๆไวมากแต่พอถอยหลังสิครับแช่มาเลยในราศีนั้น ก็มาลุ้นกันว่าจะแช่ในราศีไหนแล้วอยู่ในภพเรือนอะไรของคนแต่ละคนถ้าอยู่ในภพที่เสียก็โอ้เตรียมตัวเลยครับ แต่ถ้าเปิดอยู่ในภพที่ดีก็ดีไป จำได้เลยว่าย้อนหลังไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว ตอนที่ผมศึกษาโหราศาสตร์ใหม่ๆตอนนั้นน่ะดาวเสาร์ เจอกับดาวอังคารในราศีพิจิกซึ่งจะเป็นภพวินาศของคุณเนี่ยแหละ ตอนนั้นเนี่ยดาวอังคารเป็นเกษตรดาวเสาร์เป็นราชาโชคกลุ่มกันและดาวอังคารถอยหลังครับ โอ้โหร้ายมากอังคารเสาร์เนี่ยคู่กับตาลปัตรเป็นในทางร้ายเลยอยู่ในเรือนที่วินาศอีกต่างหากของคุณเนี่ยนี่อันนี้คือผ่านไปแล้วนะไม่ต้องตกใจ อืมมันเป็นลักษณะที่แบบแย่มากตอนนั้นน่ะแต่ถามว่าตัวผมไม่ได้แย่นะครับตัวผมเฉยๆเออแต่ถามว่าตอนนั้นชีวิตก็ไม่ได้ดีหรอกแต่มันก็ไม่ได้ทำให้มันทุกข์มากไปกว่าเดิมเพราะมันก็เจอทุกๆวันอยู่แล้ว เออตอนนั้นน่ะถามว่ามันทุกข์ไหมมันก็ไม่ได้ทุกข์มากมายนะครับแต่หมายถึงว่ามันก็เรื่อยๆทรงๆอะครับอืมแต่ว่าตอนนั้นชีวิตเรายังไม่ได้ดีนะอืมมันก็แบบแต่ถามว่าอุปสรรคเข้ามาไหมมันก็ไม่ได้มีแต่มันก็ไม่ได้ดีอ่ะเออพูดง่ายๆนะครับคือเหมือนกับ คุณเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นน่ะพูดง่ายๆนะครับราบๆเรียบๆไปประมาณนี้แต่บางคนอาจจะร้ายก็ได้เพราะว่าแล้วแต่คนมีดาว อย่างบางอย่างช่วงผม ช่วงที่ผมเกิดเนี่ยจะมีดาวมากองกันในราศีพิจิกเยอะครับโดยเฉพาะคนเกิดปลายปลายปี เออแต่ว่าตัวผมเนี่ยมีแค่ดวงเดียวคือมฤตยู ซึ่งจะมาเล็งแล้วนะครับอืม เนี่ยผมก็จะเจอเหมือนกับคนราศีตุลที่โดนราศีเมษเล็งหรือราศีเมษที่โดนราศีตุลเนี่ย เล็งไปเล็งมาเนี่ยนะครับมันค่อนข้าง อืมครั้งใหญ่เหมือนกันเนาะก็ก็รอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันซึ่งถ้าใครมีดาวกระตุ้นทั้งกุมทั้งเล็งเนี่ยก็ร้ายหน่อยนะครับวุ่นวายมีหลายเรื่องให้ต้องเผชิญนะครับโอเคจบประมาณนี้ทีนี้ ดาว พฤหัสนะครับเป็นเกษตรในราศีมีนก็โอเคทำให้เราอะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างจำไว้เลย ตนุ คือดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนพันธุตัวเราเนี่ยเข้มแข็งพอครับพอจะต่อสู้กับทุกเรื่องได้ ตนุอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าเราจะมีความมั่นคงเข้มแข็งเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาบ้านรถที่ดินต่างๆครอบครัวหมายความว่าคุณจะได้ครอบครัวตนุพันธุแปลว่าเราจะเดินหาครอบครัวแปลว่าต้องการครอบครัว ต้องการความมั่นคงต้องการคน support ต้องการความอยู่เป็นหลักแหล่ง ถ้าคุณแบบเช่าบ้านเขาอยู่คุณจะอยากมีบ้าน อ่าคุณสัญจรไปมาด้วยกันโดยสารทางรถคุณอยากคุณจะอยากมีรถ คุณจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับถือว่าโอเคเป็นจุดหนึ่งที่คุณจะเป็นหนี้แต่คุณก็จะได้เพราะดาวเสาร์ในเรือนการเงินก็เป็นหนี้อยู่แล้วนะครับอืมและต้องผ่อนระยะยาวเห็นปะ ดาวเสาร์คือโทษทุกข์แต่มันเป็นเกษตรในเรือนกระดุมพระหมายถึงว่า เป็นการได้จากการเก็บสะสมกับการจ่ายแบบระยะยาวได้ด้วยมันแล้วแต่คือมันเป็นบาปประเคราะห์เนาะดังนั้นเนี่ยมันจะหมายถึงได้และเสียด้วยในตัวนะครับ ต้องไปดูดาวเล็งด้วยนะครับในราศีกรกฎเนาะว่ามันจะเกี่ยวพันกับเรื่องอะไรถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องถ้ามีมรณะอยู่มันก็เล็งก็คือการเงินก็คือมีเรื่องต้องจ่ายนั่นแหละครับอืมประมาณนี้มรณะยาวนานก็หมายถึง หนี้สินนั่นเองก็หมายความว่าก็ผ่อนจ่ายก็ ก็มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้เพราะทุกคนก็ต้องมีบ้านทุกคนก็ต้องผ่อนถูกไหมครับไม่มีใครซื้อสดเท่าไหร่หรอกมีแต่น้อยน้อยมากคนรวยเท่านั้นแหละถึงจะซื้อสด ถ้ารถเนี่ยซื้อสดยังพอได้แต่ถ้าเผื่อเป็นบ้านไม่ค่อยมีคนจะซื้อสดเท่าไหร่เพราะเนื่องจากมันขาดสภาพคล่องใช่ไหมครับ แต่จงจำไว้ว่าการซื้อผ่อน มีปัจจัยเสี่ยงอยู่ว่าถ้าเราตกงานแล้วเงินเดือนเราอะไม่มีสะสมพอที่จะเอามา ทบให้เขาได้ในเวลาอัน ตามกำหนดเวลาก็อาจจะถูกยึดได้ต้องระมัดระวัง คนแต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกันดังนั้นคนบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้หนี้สินได้บ้านแล้วเป็นหนี้สินใช่ไหมครับแต่ว่าถูกยึดก็ได้นะแล้วแต่ต้องระมัดระวังนะครับถ้ามีดาวบาปประเคราะห์เบียนอย่างรุนแรงเนาะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็จะทำให้เรานั้น ดุผู้ใหญ่อะ ดาวพฤหัสบดีคือผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับก็คือพ่อแม่เรานั่นแหละนะครับพ่อแม่เราเนี่ยก็จะ เข้ามามีบทบาทกับตัวเราด้วยนะครับเขาจะเป็นร่มโพร่มไทรให้กับเราคือพูดง่ายว่าพยายามปรึกษาเขาเขาจะเป็นคนที่ช่วยเหลือเราได้ดีมากนะครับเพราะเนื่องจากว่า พันธุคือความมั่นคง ดาวพฤหัสบดีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงแปลว่าเขาต้องช่วยอะไรเราได้บางอย่างในเนียงน้อยทัศนคติดาวพฤหัสบดีหมายถึงการบริหารการจัดการแล้วทุกอย่างก็จะรอดนะครับเพราะได้ตำแหน่งเกษตรที่มั่นคงมาก ในหนึ่งปีนี้เนาะต่อไปดาวราหูนะครับ สองปีครึ่งเออขอโทษหนึ่งปี ครึ่งในราศีเมษในเรือนปุตตะอย่างที่บอกไปว่ามฤตยูออกปุ๊บดาวราหูผัดไม้ต่อดังนั้นมาจากในสาชาสาชาปัดปุตตะแปลว่าจะได้เพื่อนใหม่สังคมใหม่คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะเนื่องจากดาวมฤตยูเข้าเรือนอริแล้วมันจะกระตุ้นครับ มันจะกระตุ้นให้เกิดปัญหาก่อนอันดับแรกพอปัญหามาปุ๊บคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคือคุณไม่ต้องห่วงเลยปัญหามาแน่นอนมาตลอด แต่มันอาจจะมาถี่บ้าง ห่างบ้างเจ็ดปีมันบอกไม่ได้หรอกครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่แต่เอาเป็นว่าถ้ามีดาวกุมดาวเล็งเนี่ยมีแน่ๆนะครับเนี่ยดาวอังคารกุมละตอนเนี้ย เออในเดือนกรกฎาคมเอ้ยไม่ใช่สิสิงหาคมนะครับ สิงหาคมดาวอังคารจะมากุมแล้วซึ่งอยู่ในเรือนอริซะด้วยทีนี้พอดาว ดาวพุธดาวอาทิตย์เนี่ยเริ่มจรมาละเดี๋ยวจะลงวินาศละแล้วก็มาเล็งกับอริอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเจออีกนะครับไปติดตามรายเดือนได้นะครับจะไม่อธิบายซ้ำมันจะพูดซ้ำไปซ้ำมาเนาะเอาเอาเรื่องใหม่ๆดีกว่า ดาวมฤตยูในเรือนอริจึงหมายความว่าระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเพราะจำไว้นะครับว่าดาวมฤตยูเนี่ยหมายถึงกะทันหัน เจ้าชะตาหรือตัวคุณเองจะไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันอยู่ดีมันพลิกเลยครับอืม ปัญหาจะมาแบบเซอร์ไพรส์เลยครับอืมทีนี้ คือดาวมฤตยูเป็นดาวเซอร์ไพรส์นะครับจำไว้มันหมายความว่าคือ keyword ง่ายๆว่าพลิกผันเปลี่ยนแปลงและเซอร์ไพรส์จำสามตัวนี้ไว้เลย แต่ข้อดี ที่เราต้องทำแล้วเราจะแก้ดาวมฤตยูได้คือการ คิดการวางแผนวงเล็บล่วงหน้าเท่านั้นนะครับแล้วจะแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณวางแผนแต่ไปวางแผนกลางๆไม่ได้นะ ถือว่าอาจจะไม่สำเร็จเพราะวันเวลาไม่เคยรอใครปัญหานั้นอาจจะลุกลามใหญ่โตเกินกว่าจะแก้ได้แล้วก็ได้คือพูดง่ายๆว่า ช้าสายเกินแก้เข้าใจไหมครับมีคำนี้นั่นแหละทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ยหมายถึงการ เขาเรียกว่าอะไรค้นคว้าวิจัยอ่าดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากแก้ปัญหาได้เราต้องค้นครับค้นกับทุกสิ่งทุกอย่างถามว่าค้นอะไรล่ะ ค้นกับสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ อ่าสิ่งไหนที่คุณโฟกัสแบบฉันเสียงานนี้ไม่ได้ฉันจะต้องทำงานนี้ตลอดอันนี้คุณต้องศึกษาเรียนรู้แบบลึกซึ้งเลยนะครับเขาเรียกว่าลึกซึ้งเพราะว่า อ่าอย่างตัวผมยังเรียนรู้ตลอดเวลานะครับเพิ่มเติมเข้าไปเรื่อยๆในหลักวิชาตัวนี้ทีนี้ เอ่อเราจะแก้ได้ ดาว โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วที่เรามาดูดาวสัมพันธ์กัน ดาวเสาร์โยกกับดาวพฤหัสบดีปกติเป็นคู่พระคู่โจรที่ไม่ดีเป็นดาวคู่ขัดแย้งกันรุนแรงยิ่งใหญ่ดังนั้นเนี่ย แต่มันอยู่ในตำแหน่งโยกกันถือว่าให้คุณน้อยแต่ให้โทษก็น้อยด้วยก็กลายเป็นว่าโอเคไม่ร้ายแรงมากดาวพฤหัสบดีโยกกับดาวเสาร์กระดุมพระกับพันธุแปลว่าเป็นหนี้เป็นสินนั่นแหละพูดง่ายเวลาคุณจะได้เงินทีนึงคุณจะขาย คือมันมีเกณฑ์ได้อสังหาและขายอสังหาแต่มันหมายความว่า คุณจะต้องมีความขัดแย้งอย่างหมายถึงว่าเขาจะต่อราคาอย่างเช่นถ้าคุณขายที่ดินคุณจะทกต่อราคาแหลกลานเลย แต่คุณก็ถามว่าจะเอาไม่เอาแล้วแต่คุณนะครับแต่หมายความว่าเขาจะมีการต่อราคาเพราะมันอยู่ตำแหน่งที่ได้แต่จะมีข้อเสียอืมขัดแย้งไงแปลว่าฉันฉันขายสมมตินะเราขายห้าล้านแต่เขาบอกขอสี่ล้านได้ไหม ถ้าสี่ล้านฉันเอาเลยฉันซื้ออย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะยอมลดให้เขาได้ไหม เออนั่นแหละประมาณนี้สมมตินะสมมติแล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือคุณจะเป็นคุณจะได้บ้าน คุณจะได้รถแต่คุณจะเป็นหนี้คุณก็ต้องอ่ะ ขนาดกินทุกวันนี้ก็ยังกระมิดกระเมียนละลำบากเงินเก็บก็ไม่ค่อยมากแต่ก็ต้องเอาไปดาวอีกเงี้ยครับก็จะทำให้ตัวเองยิ่งลำบากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ด้วยเห็นไหมครับมันหมายความว่าคุณจะได้ในสิ่งสิ่งนั้นแต่คุณจะต้องลำบากกับสิ่งสิ่งนั้นด้วยมีข้อแม้ในตัวเนาะก็ถือว่าโอเคอย่างน้อยก็ได้แต่มันอาจจะเหนื่อยแล้วก็ลำบากอยู่บ้างเพราะดาวเสาร์เนี่ย แต่อย่าไปทำอะไรหลังจำไว้นะครับอย่าเพิ่งลงทุนมีอะไรในช่วงนี้เด็ดขาดรอ กลางเดือน ตุลาคมไปก่อนเพราะไม่งั้น หนี้สินจะยืดเยื้อยาวนานนะครับเพราะดาวเสาร์กำลังถอยนะในเรือนการเงินนะครับแปลว่าเงินเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังเลยเอาหมุนตอนนี้ให้มันได้ก่อนเถอะก่อนที่จะไปเป็นหนี้เพิ่มเนาะต่อไป ดาว พฤหัสนะครับโยกกับดาวมฤตยูดาวมฤตยูไม่ถูกกับดาวดวงไหนหรอกครับแต่ว่าถูกที่สุดอ่ะถ้าบอกว่าต้องถูกหนึ่งตัวหมายถึงว่าอย่างน้อยคุณต้องมีเพื่อนสนิทสักหนึ่งคนต่อให้คุณบอกคุณไม่สนิทใครเลยแต่คุณต้องมีหนึ่งคนที่คุณนั้นสนิทที่สุด ดังนั้นคำตอบคือดาวพฤหัสพฤหัสกับดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวคู่ครูวิเศษ อริกับพันธุเห็นไหมครับก็คือหนี้สินนั่นแหละก็หมายถึงดาวไปดาวบ้านดาวรถเนี่ยดาวไปเถอะเพราะอย่างน้อยคุณเนี่ย จะได้ในสิ่งที่มั่นคงดีกว่าคุณไปดาวสมมติคุณไปซื้อของแบรนด์เนมมามันไม่ได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมครับดังนั้นตัวนั้นไม่ตอบโจทย์ ดาวพฤหัสบดีโยกกับดาวมฤตยูจึงหมายถึงว่าถ้าคุณใช้ปัญญาหรือการบริหารจัดการแล้วคุณ รำคาญเสียงไก่ข้างบ้านมากเลยอะ เนี่ย ปัญหาเยอะแยะเราไม่ได้ทำเลย เราอยู่ของเราดีๆเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ต้องขอโทษที่ดราม่าแต่ว่ามันมันเกินทนอะเพราะว่ามันทุกวันครับแล้วก็หลายเวลาด้วย อ่ะโอเคจบ ดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูคือเนี่ยพันธุกับอริก็คือหนี้สินนั่นแหละครับเรื่องบ้านก็ถือว่าโอเคยอมรับได้แต่เป็นเรื่องอื่นไม่มันยอมรับยากนะครับอ่าต่อไป มันก็จะตรีโกณกลับมาที่ดาวเสาร์กับมฤ ขอโทษครับเสาร์กับมฤตยูเนาะเสาร์กับมฤตยูเนี่ยเป็นอะไรที่เรามาระวัง แต่ว่ามันยืนตำแหน่งที่ตรีโกณกันไม่เสียมากการเงินกับอริเนี่ยถ้าคุณเป็นหนี้สินที่ยอมรับได้อะพูดง่ายๆจบเลยนะก็คือ ปัญหาที่คุณมีแล้วคุณสามารถเอาไปตั้งตัวเอาไปเป็นอะไรที่เป็นหลักทรัพย์หลักฐานเอาอะไรที่เป็นเกิดความมั่นคงในอนาคตคุณทำไปเถอะ มันก็เข้าเกณฑ์แล้วมันไม่เสีย คือเสียแต่ว่า เสียคืออะไรเสียคือหนี้สิน เสียที่เป็นหนี้สินเอาถามว่าใครซื้อบ้านไม่เป็นหนี้บ้างถูกไหม มันเรื่องปกติครับยอมรับได้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในสิ่งนี้ก็ถือว่าโอเค รับได้เออนั่นแหละดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเครียดมากแต่ อะไรที่นอกจากคำว่าความมั่นคงการที่จะทำให้ตัวเรานั้นมีศักยภาพหรืออะไรประมาณนี้ครับที่ที่แบบมันไร้สาระนะเรื่องพวกนั้นเนี่ย คือต้องระวังแล้วล่ะคุณอาจจะเป็นหนี้ระยะยาวแล้วก็หมดเงินหมดทองเยอะแยะมากมายไปกับสิ่งนั้นเนาะนัยยะสำคัญมันบอกเรื่องการเงินเรื่องหนี้สินนะครับจะดีจะจะมีมีหลักทรัพย์แต่เป็นหนี้สินหรือจะมีเงินมากแล้วก็โดนจ่ายออกไปด้วย ของสุรุ่ยสุร่ายมันจะมีสองกรณีนี้แหละครับแล้วแต่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ไปเลือกกันเองเนาะยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ